โรงพยาบาลลานนา ทำบุญโรงพยาบาล เนื่องในวันครบรอบ สี่สิบเจ็ด ปี วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนื่องในโอกาสครบรอบ สี่สิบเจ็ด ปี โรงพยาบาลลานนา จัดพิธีสักการะศาลพระพรหม พระภูมิเจ้าที่ และทำบุญโรงพยาบาลลานนา และโรงพยาบาลลานนาสาม โรงพยาบาลลานนาเชียงใหม่ ได้จัดพิธีไหว้ศาลพระพรหม พระภูมิเจ้าที่ โดยมีนายแพทย์ดุสิตศรีสกุล ผู้อำนวยการโรงพยาบาลลานนา และนายแพทย์ธีรยุทธ นิยมกูล ผู้อำนวยการโรงพยาบาลลานนาสาม ร่วมสักการะและถวายของคาวหวาน เครื่องบูชาพระพรหม พระภูมิเจ้าที่ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่โรงพยาบาลลานนา โรงพยาบาลลานนาสาม และหอพักเจ้าหน้าที่ จากนั้นเวลา แปดนาฬิกา หน้าห้องโถงชั้นสอง โรงพยาบาลลานนาสาม มีการจัดพิธีการทางศาสนา ทำบุญเลี้ยงพระ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่โรงพยาบาลลานนา และโรงพยาบาลลานนาสาม เนื่องในวาระโอกาสครบรอบ สี่สิบเจ็ด ปี ของการเปิดให้บริการด้านสุขภาพ แก่ชาวเชียงใหม่ และภาคเหนือ โดยมีคณะผู้บริหาร แพทย์ พยาบาล หัวหน้าแผนกต่างๆ เจ้าหน้าที่พนักงานจากหลายแผนก ร่วมกันทำบุญในพิธีทางศาสนาในครั้งนี้ เพื่อความเป็นสิริมงคล สินชัย พัชรธนาพร เรียบเรียง วริศราทินนา รายงาน